เขาบล็อก
เอาบล็อกไว้เหรอ
เขาบล็อกทางหมดเลย
แย่จัง
เขาบล็อกทาง เห็นในซุ้มเขาก็มีแค่นี้อ่ะ ไหนอ่ะ
เออ
ไหนอ่ะมันก็มีแค่นี้จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยมีป้ายมีป้าย อ่าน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  เฮ้ย
โอ้
อย่าบอกนะว่า
ตรงนี้แน่เลย จริงด้วย
โอ้ เฮ้ยมีมีโอกาสได้ไข่กบด้วยอ่ะ
โอ้โห หมูห้าห้าวะ
มีโอกาสได้กบได้กบไปเลี้ยงด้วยอ่ะ แจ้งเลย หูจะระเบิด
รถซิ่ง
หูหูแทบหูแทบระเบิดแล้วอะ เวิร์นดีวืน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 
อืมนั่งรอเขามาประกาศหรือประกวด
อ่าเดินเข้ามาได้เลยครับ มีให้เลือกระหว่างสีม่วงกับสีดำครับ
เอา
เอาสี สีม่วงครับ
สีม่วงทั้งสองเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม
โอ้โอเคครับ เลือกระหว่างซ้ายกับขวาครับ
เอาขวาแล้วกัน
ครับผมเอาซ้ายครับ
ขวาใช่ไหมครับ อ่าคุณรำคาญเพื่อนคนไหนมากที่สุด ครับ
ไม่ไม่มีนะครับ
โอ้
ไม่ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีครับไม่มี
พูดแล้วนะ
โอเค อ่าแลกเสื้อผ้ากับเพื่อนของคุณครับ
ฮะ
ผมทำสกินนะ
โอ้โห โหแลกแลกเสื้อผ้า
ได้ยังไงวะเนี่ย
แล้ว
ใช่ครับ
แล้วคือแล้ว ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชุบแน่ชุบแน่ชุบแน่
ตามมา
รอ โหดร้าย
มันติดต้นไม้อ่ะขอ
การ
โรงเรียนมันแปลกๆนะ
เกมที่มันดูไม่ค่อยลำบาก
เดี๋ยวมืดเดี๋ยวเช้าอ่ะ ตั้งใจอะไรมา
โอ้เข้ามากันเป็นคู่เป็นกลุ่มเลยเว้ย
ปกติจะมากับฮารุแต่ฮารุจบลงแล้ว
ใช่ อยากได้กบมูฮาไปกลับบ้านแค่นั้นเองอะ
เออ
ต้องการเอาไปเลี้ยงไว้ที่ห้องอะ
อ่า
ก็ ปริ้นสกรีนปึ๊บ อ่า แล้วผมก็จะเด้งออกสักแป๊บหนึ่งนะโอเคครับโอเคครับ
ลืมกดอะไรอีกอะโทษที
สีเขียว
ไม่รู้อะ
สีเขียวสิบลูกครับ สิบลูก
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูธนูไปหนึ่ง
เนี่ย
ทีละคนนะยิงทีละคน
คุณบาเค็มเริ่มก่อนเลย
โอเค โอ้ ยี่สิบลูกนะต้องให้โดน
โอ้
เราเล่นของสูงก่อน
อ่าหนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะอ้าว
โอ้
ไม่ติดไม่ติด
โอ้โอ้
โอเคสอง
โอ้โอ
ห้าสาม
ฮะ
โอ้ยเหล็ก
โดนไหมล่ะ
สี่ ห้า หก
ห้าเจ็ด
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ก็เนสสุดท้ายเรียบร้อย
ยี่สิบโอเคเอาอะไร
ผมพลาดไปหนึ่งลูก
อืมพาไปหนึ่งลูก นี่
มันคือหนังสือ
ไม่เป็นไร
โอ้ นี่จริงนะวิ
อ่ะโดนไหมนะเมื่อกี้ไม่ได้ดู
โดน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  อ่ะ
โอเคหนึ่งสอง อ่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอเคครบแล้ว
เอาอะไรจ๊ะ
โอ้ครบทุกลูกพอดีเลยนะ
เอ่อ เอาเป็น เอาถังน้ำแล้วกัน
ถังน้ำเนาะ
ครับผม
หึถังน้ำ
ยังไง
อ๋อที่มัน
มี
เหมือนของ
เอส
สโลโต้
เอ็กซ์
ลอโต้
ด้วยใช่ไหม
ลโต
ใช่ครับ
ได้
โอเค
โอเค
พอเลย อันนี้พอเลยนะนี่
ง่ายง่าย
มัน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 มีด้วยเหรอในนี้
ไม่มี ลืมกดอะไรกัน
อืม
ที่นิสัยวะ
อันนี้ อ่ะจบแล้วเหรอนี่
อันอันนี้เราหลับปะเนี่ยเราฮะ
เขียนอยู่นิดนึงเขียนนานหน่อยผมเป็นคนเขียนช้า
อ๋อเขียนอยู่เขียนอยู่
ใช่
ทำไมมันนานยังอ่ะ
เขียนช้า
อืม
ให้ทำไงอ่ะ
เที่ยง
โอ้ยไปโคตรใจเคียงเลยอ่ะ
ใกล้มาก
อ่ะ
เป็นอะไรที่ใกล้มากอ่ะ
อ่ะ ใช่เหรอ
ใกล้เคียงแต่แต่ไม่ใช่อ่ะใกล้เคียงแต่ไม่ใช่
โอเค
เพราะว่า
เอาไปเฉลยอีกฝั่งหนึ่ง
หนึ่งอ่ะมันดอกไม้คนหนึ่งมันหญ้าไงใกล้ไหมล่ะ
โอเค
โอ้
อีกสักรอบเว้ยเพื่อนแพ้มันต้องตรงบ้างเลย
โอ้ต้องตรงบ้างเลยนั่นสิ
อยากรู้เปล่าอาจารย์ไฟลินกับเลลาใจตรงกันแค่ไหน
อยู่ไหนกันนะ
ไม่เป็นไรผมไม่อยากรู้
โอ้บูธทายใจ
เออ
คุณจินโดเราว่าเราต้องนึกอะไรให้ออกแล้วแหละไม่งั้นมันไม่ได้
คนวิ่งท่านารูโตะ
ทำไมกดป้ายทีมันหลุดจากโต๊ะมาเนี่ย
นักเรียนมันไม่ใช่แล้วในมือนักเรียน
นักเรียน
สีขาวเอาเอาเอาอันไหนครับ
เอาดำแล้วกัน
อ๋อลงครับนอนทำครับ
อ่ะเหมือนกันเลยดีเอาเป็นขวา
เอาผมซ้ายครับ
ขวาเหรอ
เอาคุณโทนั่นแหละดีแล้ว
เอาเอาเป็นโกแมลงสาบแล้วกันความลับโง่
โอเคอ่าใส่ชุดบันนี่แทนชุดที่ใส่อยู่ตอนนี้
โอ้
อุ้ย
ร้อย
เราไม่ได้เราไม่ได้
คือ
เราไม่ได้อันนั้นดีละ
ของเรามัน
เราไม่ได้อันนั้นดี
ของเรามันมี
ก็คือฉันได้ขอโทษนะครับ
เอ๊ะ
อ่ามันมีทั้งคู่เลยไหมครับหรือว่าคนเดียว
ไปเกมเอาไง
ได้หมด
เอาคู่ก็ได้ครับ
อ่าหยิบคนละอันนะครับ
โอเคครับ
ผมเห็นแกว่า
หน้า กระดานเรียงหนึ่งลูกหน้ากระดานเรียงหนึ่งลูก
หน้ากระดาน
กระดาน
โอ้ยขี้เกียจทำมาก
โอเค
เออนับหนึ่งตั้งซ้ายนะอ้าวนี่รู้ตัวอีกนับหนึ่งตั้งแต่ซ้ายนะมากดปุ่ม อุ้ยนับหนึ่งนะอุ้ยตายแล้วอุ้ยอุ้ยตายแล้วหยุดอ่ะทุกคนก็เอาสเอาพวกก้อนนั่นไปใส่ในนี้หมดเลยเพราะว่ามีคนได้สีแดงอะ
เอ้าเฮ้ยแล้ว
เอ่อทุกคนก่อนจะแอบนะช่วยมาในนี่หน่อยในปุ่มแท็บเนี่ยเห็นปะเออเอาเป็นว่ามันนิดดีกว่ามามันนี่มาเร็วคนที่เป็นนั่นแหละ
แล้วตุ๊กเฮ้ย
เร็ว
เฮ้ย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 เรียบร้อยเรียบร้อย
โอเคโอเคอาจารย์ใกล้ตายแล้วพอเถอะเหลือเหลือสองหัวใจแล้วใจเย็น
ห้าสิบหกสิบเจ็ด
ในกรงนี่ไป
โอเคครับ
เออไปเร็ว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 อันนี้มาเร็ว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 เดินโทษทีอาจารย์อาจารย์ใหญ่เกินไปนิดนึงมันเลยเข้าไม่ค่อยได้
อาจารย์ออกมา อาจารย์ออกมา
เนี่ยเนี่ย
จาน
ไม่ผมติดอยู่ตรงนี้ผม
มาเนี่ยมา
ไปไม่ได้
มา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  สลับนี่ไหมแป๊บนึงนะ
เอออ้าว
ติดติดแล้วใช่ปะ
ใช่อาจารย์เขาเขาวางมามาแล้ว มาผมมาแล้ว
วิลเลียม วิลเลียมวิลเลียม
แป๊บนึง
วิลเลียมอย่างแรก เรียกอาจารย์กินเปโดเรียกอาจารย์กินว่าเปโดยี่สิบครั้ง
โอ้เออ
เรียกอาจารย์กินว่าเปโดยี่สิบครั้งไม่ชุบอ่ะไม่อยากชุบ
เออ เด็กเหี้ย
อุ้ยเขาด่าเขาด่าเด็กเขี้ยมาอีกรอบ อาจารย์กินว่าเปโด
เอออะไรนะอะไรนะไอโตะ
เรียกอาจารย์กินว่าเปโดยี่สิบรอบ
โอ้ยเหมือนให้รางวัลมันเนาะ
รอบ
เหมือนให้รางวัลมันอะ เหมือนให้รางวัลมัน
จานกินเปโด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  กินเปโด
ทำ
ได้ยินแปลกๆ
เอาละไปนอนกันเถอะทุกคน เริ่มง่วงแล้ว พรุ่งเออวันเสาร์ก็ต้องเปลี่ยนชุดอีก ให้ตายสิ เอาละเอาละ ไปห้องกันเลยดีกว่า ไม่รองานอีเวนต์หรืองานประกวดชุดหรอก <laughs> มันง่วงแล้ว ไปตัดคลิปให้เสร็จๆแล้วก็นอน เอ้ยเหมือนจะเห็นภาพหลอดของฮารุด้วยละ เอ้ยคิดไปเองมั้ง เอาเหอะยังไงฮารุก็น่าจะยังไม่ตายดูเหมือน แค่ไม่เห็นมาหลายวันเอง ฉันอย่าคิดมากเลยชินโด เซนก็ไม่มา เฮ้ย นี่ตายสิ